วิเคราะห์ฟุตบอลกับเฮียเหลียงพารวยวันนี้โอจะพาลือไปดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดเปิดฤดูกาลกันหรือไม่ต้องรอถึงวันเสาร์อ่ะเอาแค่วันศุกร์นี้ก็พอคริสตัลพาเลซอ่ะอีจะเปิดบ้านรับการเยือนของอาร์เซนอลเวลาตี 2ตรงแต่ก่อนจะฟังอัววิเคราะห์น่ะอย่าลืมช่วยกันกดติดตามช่องอัวเลยนะฝั่งเจ้าบ้านคริสตัลพาเลซอ่ะฤดูกาลก่อนอีจบเป็นอันดับ 12 ของพรีเมียร์ลีกแต่ว่า 6 นัดสุดท้ายในบ้านของอีอ่ะอีไม่แพ้ใครเลยนะฟอร์มดีมากๆเลยเกมในบ้านเนี่ยส่วนอาร์เซนอลทีมเยือนฤดูกาลก่อนอีจบเป็นอันดับ 5 แบบน่าเจ็บใจตอนแรกโอก็ว่าอีน่าจะจบ top four ได้ไปเล่น UCL นะไปไปมามาน่ะอีโดนสเปอร์ปาดหน้าไปซังงังเลยน่าสงสารอาร์เตต้าจริงๆแต่จุดเด่นของอาร์เซนอลชุดเนี้ยเมื่อฤดูกาลก่อนคือเกมเหย้านะในบ้านอีเล่นดีมากเลยแต่พอไปเล่นเกมเยือนปุ๊บเนี่ยอีเหมือนจะงองอนะแต่ว่าปีเนี้ยอัวดูแล้วเนี่ยอาร์เซนอลอีเอาจริงเอาจังนะเสริมทัพน่ากลัวมากเลยไม่ว่าจะเป็นกาเบรียลเคซุสอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกสองตัวเนี้ยอีก็ถอยมาจากแมนซิตี้นี่ยังไม่รวมตัวนอกกระแสอย่างฟาบิโอวิเอล่าอีกนะที่อีถอยมาจากปอร์โตแล้วโออยากจะบอกว่าตัวเนี้ยอีก็ไม่ธรรมดานะฤดูกาลก่อนเล่นกับปอร์โต้โคตรดีเลยแต่ไม่รู้ว่าวันนี้อีจะลงได้ไหมนะเห็นรายงานข่าวล่าสุดบอกว่าต้องรอเช็คความฟิตก่อนคราวนี้ไปดูในช่วง pre-season กันบ้างอาร์เซนอลน่ะอีเตะ pre-season ไปทั้งหมด7นัดฟอร์มดีมากๆเลยชนะ 6 แพ้ 1 แล้วกาเบรียลเคซุสเนี่ยอีเพิ่งมาเล่นฤดูกาลแรกอีสวมเบอร์ 9 เลยนะแล้วก็เล่นดีมากๆเลยในช่วง pre-season อาร์เซนอลว่าเล่น pre-season เยอะแล้วนะพาเลซอีเล่น 9 นัดเลยชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 2 แต่ 4 นัดล่าสุดเนี่ยอีไม่แพ้ใครนะชนะ 3 เสมอ 1 ก็ถือว่าน่ากลัวเหมือนกันฤดูกาลเนี่ยแกนหลักของอีอ่ะยังอยู่กันครบนะวิงเฟกซาฮาเบงเตเก้เอดูอาหรือว่าจะเป็นจอแดนอายิลแล้วแพทริกวิเอล่าอีก็ประกาศก้าวแล้วว่าฤดูกาลเนี่ยแหละพาเลซอ่ะอีจะจบเป็น top 10 ของลีกแน่นอนเพราะว่า7 ปีหลังเนี่ยอีอยู่ครึ่งล่างของตารางตลอดเลยความเห็นอัวมองอย่างนี้นะอาร์เซนอลอ่ะอีเก่งจริงๆแหละประสิทธิภาพทีมศักยภาพโดยรวมผู้เล่นอีก็เหนือกว่าแต่ว่านัดเนี้ยอีต้องไปเยือนนะแถมเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์ด้วยหรือคิดว่าพาเลซอ่ะอีจะยอมง่ายๆเหรอแล้วแถมแฮนดี้แคปที่มาเก๊าอ่ะอาร์เซนอลอีเป็นต่อ1ลูกนะทีมอะไรวะยังไม่เตะเลยยิงเข้าประตูตัวเองไปลูกหนึ่งละโอ้พูดจากใจเลยนะนัดเนี่ยถ้าพาเลซอีจะแพ้โอ้ว่าแพ้ไม่เกิน1ลูกหรอกดีไม่ดีอ่ะจบเสมอด้วยซ้ำวังเนี่ยใครจะว่ายังไงไม่รู้แต่เฮียเหลียงอ่ะเชียร์คริสตัลพาเลซเจ้าบ้างโอ้ว่าจบเสมอหรือเต็มที่ก็แพ้แบบเฉือนๆยังไงวังนี้รอติดตามกันละกันสำหรับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดแรกนะขอให้ลื้อทุกคนดูบอลอย่างมีความสุขแล้วพรุ่งนี้เจอกันเดี๋ยวโอ้จัดให้ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยบอลวังเสาร์เพียบ